สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผม ดีแม็ก นะครับ สี่ประตูนะครับผม มาชมกันครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สามพัน ออโต้นะครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์หนาวๆเลยนะครับ แอร์เย็นเลยนะครับ ภายในสวยนะครับผม หุ้มเบาะหนังมานะครับกระจกไฟฟ้านะครับผม เครื่องดีนะครับ เกียร์ดีนะครับ ขับทางไกลได้ปกตินะครับ ชมกันครับ จัดทรงหล่อๆนะครับผม จัดทรงหล่อๆนะครับ สีสันรอบคันนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เล็กน้อยนะครับ โดยรวมถือว่าสวย เครื่องนิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลนะครับ ไอไม่มีนะครับผม เดินทางไกลได้ปกตินะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เล่มเอกสารครบนะ ภาษีปีหน้าเลยนะครับ ตุลาปีหน้าเลยนะครับผม ล้อยางยังใช้ได้อีกนานนะครับ ขอบสิบแปดนะครับ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ราคาเบาๆนะคันนี้ มีค้ำท้ายนะครับ ค้ำซีนะครับผม หลบป้ายนะครับ แก๊ปหลังคาร์บอนนะครับผม สีสันประมาณนี้นะครับ ราคานะครับ เปิดอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ ราคาเบาๆนะครับผม ได้ขี่สี่ประตูกันเลยนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดหกนะครับ หนึ่งสามหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ